โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดอัมพวันบ้านห้วยนะครับผมตำบลตลาดแร้งอำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิ วันนี้มีกิจกรรมที่ วัดอัมพวันนะครับเป็น กองสาธารณสุขของ ตำบลตลาดแร้งนะครับผม เชิญชวน ประชาชนนะครับผมในพื้นที่แต่ละหมู่บ้านนะครับผมจากที่มีการ ทำโครงการพระป่า เอ ที เค นะครับชุดตรวจ เอ ที เค ก็ได้มีการนำมาลงพื้นที่นะครับเพื่อ อให้ประชาชนแต่ละบ้านแต่ละครัวเรือนนะครับวันนี้รู้สึกว่าจะได้ การร่วมมือความร่วมมือจากประชาชนในหมู่บ้านนะครับแต่ละหมู่บ้านครัวเรือนละหนึ่งคนเพื่อเข้ารับการตรวจ เอ ที เค นะครับผมกดกรองคัดเชื้อ หาเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูว่า ผลการปฏิบัติดำเนินงานในวันนี้จะมีผลออกมา เป็นลบทั้งหมดหรือไม่นะครับเพื่อความปลอดภัยของชุมชนและสังคมไปติดตามครับ ครับผมและด้านหลังของเราตอนนี้ก็คือ อ่าเป็นคณะอสมนะครับผมที่ดูแลในการคัดเลือก ผู้เข้ารับการตรวจนะครับเป็นหมู่ที่แปดตำบลตลาดแร้งและอีกฝั่งหนึ่ง ทางนู้นนะครับทางด้านนู้นก็จะเป็นหมู่สิบแปดตำบลตลาดแร้งนะครับผมอำเภอบ้านค้อจังหวัดชัยภูมิ ก็เดี๋ยวมาติดตามครับผลการดำเนินการจะเป็นเช่นไรหวังว่าโครงการดีๆเช่นนี้จะลงไปอยู่ในแต่ละหมู่บ้านนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่และ ความปลอดภัย ที่จะเกิดขึ้นนะครับภายในหมู่บ้าน ความสบายใจจะเกิดจากการตรวจ เอ ที เค ครั้งนี้หรือไม่ไปติดตามครับ
ที่วัดอัมพวันบ้านห้วย ตำบลตลาดแร้ง อำเภอบ้านค้อจังหวัดชัยภูมิ เจ้าหน้าที่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ได้รวบรวมประชาชนภายในหมู่บ้านครัวเรือนละหนึ่งคน เพื่อเข้ารับการตรวจ เอ ที เค โดยวันนี้มีประชาชนจากสองหมู่บ้าน ได้แก่บ้านห้วยหมู่ที่แปด และบ้านห้วยเหนือหมู่ที่สิบแปด เข้ารับการตรวจจำนวนไม่น้อยกว่า สองร้อย คน เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกา โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหลุบโพ นำโดยนายสมศักดิ์หมู่โพ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหลุบโพ ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่ประจำรพสต ออกให้บริการประชาชนตามหมู่บ้านต่างๆ พร้อมชุดตรวจ เอ ที เค เพื่อดำเนินการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า โดยการตรวจหาเชื้อด้วยชุดตรวจ เอ ที เค ในโครงการนี้ได้รับการสนับสนุน ชุดตรวจ เอ ที เค ที่ได้มาจากการทอดผ้าป่า เอ ที เค ของประชาชน และหน่วยงานต่างๆ ทั่วทั้งจังหวัดชัยภูมิ เพื่อแจกจ่ายลงไปยังพื้นที่ต่างๆ ให้ได้รับการตรวจหาเชื้อภายในชุมชน ส่งผลให้การตรวจหาเชื้อในครั้งนี้ เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับชุมชน และจะมีการลงพื้นที่ตรวจ เอ ที เค ในทุกหมู่บ้าน โดยเจ้าหน้าที่ทางสาธารณสุขได้กล่าวทำความเข้าใจกับประชาชนในชุมชน ให้ทราบถึงการตรวจ เอ ที เค ในครั้งนี้ การตรวจ เอ ที เค ในแต่ละครั้งนั้น เป็นการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในขั้นเบื้องต้นเท่านั้น หากพบว่าผลตรวจของท่านใดมีผลที่ไม่แน่ชัด หรือเกิดความไม่สบายใจ ก็สามารถเข้ารับการตรวจอย่างละเอียด ได้ที่โรงพยาบาลประจำอำเภอ เพื่อเป็นการป้องกัน และเป็นการยับยั้งการแพร่กระจายเชื้อในเบื้องต้นได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ในพื้นที่ชุมชนต่างๆ งานด้านสาธารณสุข ทางเจ้าหน้าที่รพสต ก็ยังฝากประชาสัมพันธ์ถึงการฉีดวัคซีน โดยปัจจุบันนี้ประชาชนส่วนใหญ่มากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งไปแล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่าในบางส่วนบางคนยังเข้าไม่ถึงการฉีดวัคซีน จึงขอประชาสัมพันธ์ให้เข้ารับการฉีดวัคซีน เพราะวัคซีนปัจจุบันเป็นวัคซีนทางเลือกที่ได้คุณภาพ และไม่ต้องเสียเวลาไปรอคิวนานๆ เพราะการฉีดวัคซีนทุกวันนี้ทางเจ้าหน้าที่รพสต ได้มีนโยบายลงพื้นที่ตามชุมชนต่างๆ ตามตารางนัดหมายที่ทางเจ้าหน้าที่อสมได้ประชาสัมพันธ์ไว้ จึงอยากประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สอง ขอเข้ารับการฉีดวัคซีน โดยสามารถสอบถามตารางการฉีดวัคซีนในพื้นที่ชุมชน ได้กับทางเจ้าหน้าที่อสมประจำหมู่บ้าน หรือที่ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ได้ทุกเวลาทำการ เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ และการใช้ชีวิตให้ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า ที่ยังคงแพร่ระบาดอยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันนี้ ต่อไป ทีมข่าวเฉพาะกิจถ่ายภาพ นที นิลกลัด รายงาน